ครับพวกนี้นะฮะมันพวงนะครับ เขาหวงอ่ะ ขอหลบทางหน่อยครับหลบทางหน่อยครับเซียงซือมานะฮะช่วยหลบทางนิดนึงครับ โปรดระวังด้วยนะครับ เซียงซือผ่านตรงไหนขอให้หยุดการขุดทันทีเลยครับ ปลดระวังด้วยครับ จอบทั้งเสียงเครื่องมือเครื่องไม้เนี่ยฮะปลดรักษาด้วยครับข้างเคียงปลดระวังด้วยข้างเคียงนะครับ ไม่มีฮะทำงานอย่างนี้เราไม่มี ได้บุญมากนะครับ ช่วยส่งทีครับฝากธนาคารนะครับฝากเท่าไหร่ครับ ฝากเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ ไม่ฮะถามว่าคุณจะฝากธนาคาร เท่าไหร่แล้วแต่ ฝากไว้อย่างนั้น ปลดหลบนิดนึงครับเครื่องไม้เครื่องมือนะฮะขอความกรุณาจดด้วยนะครับระวังด้วยนะครับ เพราะระหว่างเซียงซือที่ผ่านนะฮะปลดระวังด้วยนะครับ ให้เด็กทางด้วยนะครับ
คุณได้กี่หลุมแล้ว
จริงแล้วจะกลับเกิดการสับสนนะครับ ให้ยืนอยู่กับที่เซียงซือผ่านให้หยุดการทำงานทันทีเลยครับ
หนูผู้ชาย
ยืนอยู่กับที่เลยครับยืนอยู่กับที่ฮะถ้าไม่มีทางให้เดินเที่ยวนิดเดียวเท่านั้นครับ
ยืนตรงนี้ไม่ต้องเดินตามยืนอยู่ห่างๆดูดีเองได้ดูดีนะ
ที่อุ้มเด็กนะหลบหน่อยไอ้หนูหลบมาทางนี้นิดนึงทางนี้ต้องเป็นทางผ่าน
แค่นั้นเองมัน
หลบนิดนึงหลบนิดนึง ไม่หลบก็ขอให้ยืนเฉยๆยืนแล้วต้องยกมือไหว้ด้วยระวังด้วยนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือปลดระวังด้วยนะครับ หลบนิดนึงครับหลบนิดนึง เสื้อผ้าเราตัวนะฮะปลดตามเลยครับเสื้อผ้าตามทุกจุดเลยครับ รอบๆหน่อยนะฮะรอบทางด้านสังกะสีนะฮะปลดหลบนิดนึงเลยครับ เที่ยวหลบนิดนึงเทคือผ่านปลดยกมือไหว้ทีนึงครับเพราะเราอยู่ยืนอยู่เฉยนะครับ